สวัสดีค่ะพี่น้องสุภสุขคนนะคะ จากช่อง Poona USA ค่ะพี่น้องจ๋าก็มาทักมาทายกันช่วงดึกๆค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่2นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2500 ค่ะสวัสดีค่ะปา Poona USA นะ ก็ มายืนนะคะ พี่น้องจะรับลมชมวิวอยู่ที่หลังบ้านนี่นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆค่ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้ฝนตกแห้งแห้งอากาศเย็นสบายเมื่อวานนี้เหนียวเหนียวพี่น้องจ้ามื่อนี้อากาศโอ้ยมีแห้งมีแห้งมีแห้งมายืนรับลมชมวิวช่วง2 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ3 ทุ่มละ คือฟลอริดาเนี่ยพี่น้องจ๋ามันจะแบ่งโซนกับฟลอริดาทั้งเหนือนี่นะคะ มันจะเวลา ช้ากว่าเวลา โซนทั้งใต้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 ทุ่มกว่าๆนะคะ เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ มารับบรรยากาศนะคะ เย็นๆรถก็วิ่งไปวิ่งมา โอ้ยหอมอาหารพี่น้อง ร้านอาหารมันอยู่คอนโดตรงนี้พี่น้อง หอมหอมร้านอาหาร จังเขาจะเห็นอหย่างอาหารทะเลมั้งหอม กินข้าวอิ่มแล้วก็ยังมาหอมอยู่นี่ ชวนให้อันน้ำลายใหญ่ บ่มีหนุ่มมาย่างผ่านเลยมื้อนี้มันดึก เขาเจ้าไปนอนกันมั้ง มาแอบเบิ่งหนุ่มเด้อเนี่ย ผัวบ่อยู่มาแอบเบิ่งหนุ่ม <laughs> ต้องมาเบิ่งยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าจั่งสิมีหนุ่มมาแล่นแถวนี้ คันดึกๆจั่งซี้เขาเจ้าอั่น ไปพักผ่อนกัน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพามาแอบเบิ่งหนุ่มหล่อๆเด้อพี่น้อง <laughs> มาแล่นออกกำลังกายแถวนั้นพี่น้อง พี่ค่ะก็เอาบรรยากาศช่วงเย็นๆมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ปูนาจะพาไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกงกับพี่น้อง ผักขี้เหล็กมันกำลังออกงามงามเสียดายมัน ยอดกงดงเก่งเดงพี่น้องจ้า ยอดว่าแม่นหัวโปมือนี่พี่น้องโอ้ยยอดผักขี้เหล็กข่อยพี่น้อง เดี๋ยวต้องเก็บ อันเอาไปต้มไว้พี่น้องต้มแช่แข็งไว้เพราะว่าเวลาย้ายไปอยู่บ้านใหม่มันสิได้ไปแกงกินเพราะว่าไปอยู่บ้านใหม่เนี่ยมันจะบ่มีผักขี้เหล็กกินค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยยอดผักขี้เหล็กข่อยพี่น้อง กงดงเก่งเด้งอุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพู้นน่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดาย จะขุดไปนำก็ขุดบ่ได้เพราะว่ารากมันลงเลิก แล้วมันก็เหง้าใหญ่พี่น้องขุดไปมันก็คือจะตาย ก็ไปฮอดพู้นก็สิไปหาต้นใหม่พี่น้องมาหาปลูก แต่ว่าต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนาะอาจจะเป็นปี2 ปีถึงจะได้กิน ปูนาถึงจะเก็บเก็บเก็บช่วงที่บ้านยังบ่ทันได้ขายก็ เก็บเก็บแล้วก็เอาไปต้มแช่แข็งไว้เดี๋ยวเขาก็ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์จั่งซี้เขาก็ อันงอกออกมาอีกพี่น้องแตกยอดมาอีก ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกผักขี้เหล็กพี่น้องแตกง่ายง่ายบางยอดกงดงเจงเด้งโอ้ยพุ่นน่ะเดี๋ยวจะเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง มาเก็บผักขี้เหล็กนำกันเด้อจ้า ผักขี้เหล็กในอเมริกาเด้อจ้านี่ค่ะพี่น้องผักขี้เหล็กเก็บได้มื้อนี้พี่น้องเดี๋ยวจะไปต้มจ้าต้มแล้วก็ บ่ต้มหลายน้ำพี่น้องต้มแค่น้ำเดียวให้มันขมอำลำพี่น้องมันจึงจะแกงแซ่บผักขี้เหล็กต้มหลายๆน้ำแล้วมันบ่ขมพี่น้องเวลาแกงมันบ่แซ่บแกงผักขี้เหล็กนี่ต้องให้มันขมอำลำเนาะพี่น้องเนาะอัน กะพยายามสิเก็บเก็บเก็บไว้ไปต้มต้มต้มแล้วก็แช่แข็งไว้พี่น้องนี่ค่ะก็เป็นการถนอมอาหารนะคะ การต้มผักขี้เหล็กของปูนาเนี่ยค่ะปูนาจะต้มแค่น้ำเดียวพี่น้องเพื่อ ไม่ให้มัน จืด คือปูนามากินผักขี้เหล็กแกงผักขี้เหล็กต้องเป็นขมๆค่ะพี่น้องจ๋าเวลากินแกงผักขี้เหล็กขมๆนี่เวลามันได้รสชาติพี่น้อง มันบ่จืดมันจะได้รสชาติของผักขี้เหล็กค่ะและกลิ่นมันก็ยังหอมอยู่นะอันนี้นะบางคนก็ต้มไปสองน้ำสามน้ำแต่ว่าปูนานี่ แค่น้ำเดียวก็พอละค่ะ ดูสิยอดผักขี้เหล็กพี่น้องอุ้ย เลิศไหมคะผักขี้เหล็กนะคะผักขี้เหล็กในอเมริกาค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวต้มไปสักพักนะคะหลังจากนั้นปูนาก็จะไปรินน้ำออก หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เย็นแล้วก็จะใส่ถุงแช่แข็งไว้ค่ะ
ดอกกระเจียวค่ะพี่น้องจ๋าดอกกระเจียวนะคะเขามาขายกระถางละ21เหรียญ99กระเจียวดอกสีม่วงสีชมพูนะคะ ตอนนี้กระเจียวอยู่ในอเมริกาเขาคิดคนเขาปลูกกระเจียวกันเยอะพี่น้อง เขาเอามาขายกันเยอะนะคะตอนนี้ดอกกระเจียวดอกกระเจียวนี่มันจะเอามาปลูกลงดินแล้วมันจะไม่ตายเดี๋ยวมันก็คืนกลับมาทุกปี หน้าหนาวมามันก็จะสลบไปนะคะหน้าร้อนมันก็จะคืนกลับมา แต่กระเจียวนี้เป็นกระเจียวกับประดับกินไม่ได้นะคะ ดอกสวยมาก
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนสถานที่ต่างๆนะคะเขาก็จะประกาศรับสมัครงานนี่ค่ะ ก็สามารถสมัครงานได้นะคะ งานในอเมริกานี่เปิดนะคะ แต่คนไม่มีมาทำเพราะว่าเขานั่งอยู่บ้านเขาได้เงินเยอะกว่ามาทำงานดูสิทุกที่เวลาไปใส่เขาจะประกาศรับสมัครนะคะรับสมัครงาน now hiring hiring hiring.